สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ครูอ้ำค่ะ
ครูแมวค่ะ
วันนี้ครูอ้ำกับครูแมวจะมาชวนเด็กๆฟังนิทานเรื่อง
ลมกับพระอาทิตย์ค่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆไปฟังกันเลยค่ะ
ไปฟังกันเลยค่ะ
นิทานเรื่อง ลมกับพระอาทิตย์ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว วันที่อากาศแจ่มใสท้องฟ้าปลอดโปร่ง พระอาทิตย์ออกมาส่องแสงเจิดจ้าอย่างที่เคยเป็น เจ้าลมเพื่อนเก่าได้ผ่านมาเห็น เลยหยุดแวะทักทาย
เป็นอย่างไรบ้างพระอาทิตย์ ไม่เจอกันเสียนาน สบายดีหรือไม่
เราสบายดี ไม่ได้เจอกันเสียนาน ดีใจที่ได้พบท่าน
ขณะนั้นเอง ก็มีชายหนุ่มนักเดินทางสวมเสื้อคลุมกำลังเดินเตร็ดเตร่อยู่ เจ้าลมเห็นอย่างนั้นก็นึกสนุกพูดท้าทายบางสิ่งออกมา
พระอาทิตย์สหายรัก เรามาแข่งขันวัดความแข็งแกร่งกันสักหน่อยไหม
ได้สิ ได้สิ แข่งอะไรดีเล่า
พระอาทิตย์ตอบแบบไม่คิดอะไร ด้านเจ้าลมก็ชี้ลงไปยังหนุ่มนักเดินทางคนนั้นพร้อมกล่าว
ง่ายมากเลย ทำยังไงก็ได้ให้ผ้าคลุมของพ่อหนุ่มคนนั้นหลุดออกมาจากตัว ใครทำได้สำเร็จถือเป็นผู้ชนะและแข็งแกร่งที่สุด
พระอาทิตย์พยักหน้าตอบรับ ลมเห็นว่าสหายรักรับคำท้าจึงโผไปหาหนุ่มนักเดินทาง พลางตะโกนไล่หลัง
ฉันขอเริ่มก่อนเลยนะ
เจ้าลมใช้กำลังทั้งหมดรวบรวมมาเป็นพายุขนาดย่อม หวังทำให้เสื้อคลุมตัวนั้นปลิดปลิว แต่หนุ่มนักเดินทางก็ไม่หวั่นไหว แถมยังจับเสื้อเอามาคลุมไว้แน่น ลมเห็นอย่างนั้นก็ยิ่งใช้แรงบีบบังคับมากขึ้นไปอีก จนหนุ่มคนนั้นแทบไม่มีแรงก้าวเดิน
ทำไมลมในวันนี้ถึงได้มีความโหดร้ายกับฉันนัก
หนุ่มนักเดินทางบ่นอย่างท้อใจ แล้วดึงเสื้อคลุมตัวแน่นกว่าเดิม เจ้าลมจึงรวบรวมพลังอีกครั้ง พร้อมกับเป่าไปยังหนุ่มคนนั้น ถึงขั้นเดินเซเกือบล้ม
พอเถอะหนาลมเอ๋ย เราขอลองบ้างเถิด
พระอาทิตย์กล่าวกับลม ด้วยแรงที่ใกล้จะหมดไป ลมจึงยอมให้พระอาทิตย์มาแข่งต่อ คราวนี้อากาศแจ่มใส ไร้พายุใดๆมาก่อกวน หนุ่มนักเดินทางเลยเดินต่อจนใกล้ถึงแนวป่า ด้านพระอาทิตย์เองก็เริ่มแผนการอย่างแยบยล เขาค่อยๆเปล่งแสงให้ร้อนทีละนิด ทีละนิด ทีละนิด จนหนุ่มคนนั้นเริ่มรู้สึกอุ่นขึ้น จากความอบอุ่นกลายเป็นความร้อน พอเจอแนวต้นไม้ที่เงียบสงบ หนุ่มนักเดินทางเลยเลือกที่จะเข้าไปนั่งพักพร้อมถอดเสื้อคลุมตัวที่ลมท้าพระอาทิตย์ไว้ข้างกายอย่างสบายใจ
ความอ่อนโยนของเธอเหนือกว่าพละกำลังที่ฉันมีจริงๆ
ลมชื่นชมในสิ่งที่พระอาทิตย์ทำลงไป
ไว้มีโอกาสคราใดเราจะแวะมาหาใหม่นะ พระอาทิตย์เพื่อนรัก
ทั้งคู่จึงยิ้มร่ำลากันอย่างมีความสุข
ค่ะเด็กๆ เมื่อกี้เด็กๆ ได้ฟังนิทานเรื่องลมกับพระอาทิตย์ไปแล้วนะคะ คติสอนใจเรื่องนี้สอนให้เด็กๆ ได้รู้ว่าอะไรนะคะ
การใช้กำลังและความรุนแรงไม่สามารถแก้ปัญหาได้เลยค่ะ
ค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ เด็กๆ จะต้องใช้ความอ่อนโยนและความเมตตานะคะ ถึงจะแก้ปัญหาได้ดีกว่านะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะที่นั่งฟังกับเด็กๆนะคะ อย่าลืมจดสมุดบันทึกรักกันอ่านให้คุณครูด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันคลิปต่อไปเลยค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย